ที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ อำเภอเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายเจษฎา จิตรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบแก่อาสาสมัครทหารพราน พชรพงศ์ ทองเนื้อสุก เจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่ บริเวณบ้านปูลาไซ หมู่ 8 ตำบลตันหยงมัส อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส เมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2564 ระหว่างเดินทางกลับจากกองบัญชาการหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพราน 49 เพื่อกลับไปปฏิบัติหน้าที่รักษาความสงบ ณ ฐานปฏิบัติการกองร้อยทหารพราน 4904 ทำให้ได้รับบาดเจ็บบริเวณหน้าผาก มีสะเก็ดระเบิดฝังในบริเวณราวนมขวา และมีแผลบริเวณต้นขาขวา ขณะนี้เข้ารับการรักษาพยาบาล ณ โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ โดยร่างกายยังรู้สึกตัวดี ทั้งนี้การได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ที่ได้พระราชทานขวัญกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ผู้เสียสละในครั้งนี้ ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้